หนึง่งชุมนุมเทวดาจัมันตารักกะวาเฮสุอัตตาคันชนตุ What to... โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังขจามิธรรมังสานังกจามิสังคังสารนังกจามิทุติยัมปิพุทธังสาหนังขจามิทุติยัมปิธรรมังสารนังกจามิทุติยัมปิสังคังสารนังขจามิ ตัติยมปิพุทธังสารานังคจชามิตัติยมปิธรรมังสารานังคจชามิตัติยมปิสังฆังสารานังคจชามิสีบทสวดจากกะกิริยาคาถานัตติเมสารานังอัตยังพุทโธเมสารนังวะลังเตนะสัจจวัชเชนะโ,โนตสะติเมโหติสัพพทานัตติเมสารนัง อันยังธรรมโมเมสาระนังระวังเอเตนะสัจจะวะเชนะโสติโมเมโหนตุสัพพทานติเมสาระนังอัญสักโคเมสาระนังระวังเอเตนะสัจจะวะชชนะโสติเมโหนติสัพพทานห้าธรมะมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตังเอกาสัมยังภะกวะสักเเกโสวิลาหัตติกับิวัตถุสมิงมหาวัเนมาทะตาพิโกสังขนะสิทธิงปัจจามเทหิพิโกสะเตหิสัเพเทวะอะระหัตเตหิสะทาหิจาโลกาทะหิเทวตาเยปุเยนะสันติปิตตาหวนติ พระกวันตังทศนายพิกุสังฆา,าจักาโขจะตุนางสทาทวะสะกานิกานังทานังอัทา,ทาหวนสิยังโขพรกวาสักเกสุวิหารันติกับปิวะตุทัสมิงมหาวะเนมหาตาพิขุสังฆนะสัตท,ทังทมปัญจมัตติเตหิ พิกุสะเตหิสะเพเทวะหะริหันเตหิสะสะหิจารโลกทาตุหิเทวะตาเยกุเยนะตันติปทาอ่อนเตปะกวันตังทัะนายะพิกุสังขจยยัยูนูนะมะยามปิเยนะภะกะวาเตนุปัสสังกะมาเยมะสังก,ะ,งกปะปิตวา พัก,กะวะโตสัตติเจปเจกะคาถาเตยะยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปิมานะพระลาวาปุริโสธรรมมาขันตังวาภาหังปะเสเลยะปะสาลิตังวาภาหังจะมิเทยะเอวันเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอตติฏฐิตาปะตวันโตปะละโตปะตุระหันสุอะตาโขตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาอะเกกะมังอะทัตสุอะกกมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาพระกวัตโตสันติเกหิมังคาถังอะพิสิ มหาสะมะัมมาโยปะวสะสัมิงเทวกายาตมาคตาตัตตมปะอิมังธรรมะสัมะายังตะกิตายวะอาปาลาติกะสังคติอัตะโขปะละปาละมาะเทวตาปะกะวะตโตสันติเยหิมังพาถังอภิสาสาระพิาะาวะสมาทะหันสุตตังหัตตโนอุชุกะกะมาโส ตาระถีวะเนตาค่ะ,ะเหวะอินทะลิยะนิรันติปติตาติท้าโขอปลาเทวตาภะกวะโตสัติเจหิมังคาถังอาาสิเจตวารีขังเจตวาปะรีขังอินทะรีขังโอหัจจะมะเนชายาเตจะรันติสุทาวิมาลา จักขุมตาจุนันทาสุสูนาคาติอาคัคโขอ,อประราเทวตาพระวัโตสันติเจีิมังคาถังพิาพาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาถังเศษนะเตคะมิส,สันติาปายะภูมิงปหายามะมันุสังเทหังเทวกายนาัง ปะลิปุลิสันติติอัตโขภะควาพิกุามันเตศียปุเยเนะพิกเวจะสุสุโลกทาสุเทวตาสันติปาติตาหุนติตะคถาตะตังทัตจานยะพิกุสังฆะเยปิเตพิกเวเฮสูงตีตมัทนานังละหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะกัวันตังนังอัตตะทะละมะเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุเสยะถาปิไมหังอัตตะเลหิเยปิเตภิกขเวสวิสันตินักธรรมนาทานังละหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัวันตังนังอัต มะหารมะเยวะเทวะตาสันติปติตาพระวันสันติสเสยถาปิไมหังอะเตระหิอะจิคิสามิพิกเวปะวะกายานังนามานิกัตตานิสามิภะเกวันเวะตกายานังนามานิเทริสามิพิกเวเทวะกายานัง นามานิตุตตะนาทะสาธุกังนามสิกะโลทะพิโลสามิติเอวันพระต,ะติโขเตภิกุภะก,กะวะโตปัจจสอสงภะก,กะวาเอเตตโจจะสีโลกะมะนุสามิอัตตะกุมมาทัสสาสิตาเยสิเตติขิคัมพะลังปะหิตาขิตา ตามาหิตาปุถุสีหาวะรีนามะโรทังสามิสามพุทโนโอทะตามานาสาพุธทธาวิปัสสันตทมาวิลาภิโรปัญจสเตวินตัตวาวะเนกัปิละวะตเวต,ตโตอะมันทกิตัทธาสาวะเกสารเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะพิกโหเตจักคำปะมะกะลุงตุตวาพุทธ,ธาสะมะตะนั่งเทสัมปะพุทธะตุยานังอนุมนุสานะทัะนังเอเปเกตตะ,ตะมัถะขุงตะหาสาังอตา,าตะหาลิงตะตังเอเกสะทงสะังตานัง อะมนุษาานะมัตุสงอะเปเกนะตะมัตุหงทิสาสพภาปะหุอะหงตันจะสพังอะพิยายะอะพิขิตวานะจะักุมาตะโตอะมันตะหิตสัทธาสาวเกสาสะเสนละเต เอวากายาภิกันตเตวิธานธาภิกโอเยโอหังหิตาอิสสามิติลิหิอนุปุลสโตสัตตสหสาวกขาคุมมากิละวัฏโวอิติมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยะสตินโนโททามณะภิกามุงภิกขนังสามิตังวะนังตะัะหา เมวตายักขานานัตตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตญาสติโนโททมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิตังวันังอิเจเตโสสะทะสหัสายักขานานัตตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตญาสติโนโททมานาอภิกามงภิกขุนังสามิตังวันัง เวสามิตาปัจจสตายักขานาณนตวันติโนอิทธิมันโตโชติมันโตว,วันนวันโตยะสัตติโนโททัมานาอภิกามงพิขุนังสามิตังวะหนังกุมพิโรราชกหิโกเวปุลธรรมสันิเวสันังพโยนังสัตาหะสะหังยักขานังปะเรปุริสติกุมพิโรราชกหิโกโตปะคะสามิตังวะหนัง ลิมมันจะทิสังราชาทะตะวันโถปะสาสติคำทาพานังอธิปฏิมหาราชายะส,สติโสปะปุปุมตาปิตสะพระหาวยินทนาม,มามะทัพะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณนะวันโตยะส,สติโนโถท,ทมามนาอภิกามุงพิขุหนังสามิตังวะหนังทักกะนิจะทีสังราชาวิลุโหะะสัปปสติ กุมพาธน,นังอธิปติมหาราชายสัสสศิโสปุลตาปิตัสสาวาโวอินทนามามาทัพปะลาอิทิมันโตทุติมันโตวน,นาวันโตยัสสิโนโททามานาอาภิกามงพิขุนังสาม,มิตังวะนังปัจจามัจจะที่สังราชาวิรูปขโขปัสสต,ตินาคานังอธิปติมหาราชายาัสสศิโสปุลตาปิสัสสาว ปหาหโวอินทะนามะมะทัพปะลาอิทิมันโตจุติมันโตว,นวันนวันโตยะสัตสิโนโททะมานะอภิการมุงภิกขุนังสามิตังวะหนังอุตตะละจะทีสังราชากุเวโลดัมปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสัตติโสปุณตปิตัสะราหโวอินทนามะมะทัพปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสีโนโททะมานาอภิกามุงพิขุดังสังมิตังวะานังปุริมะทีสังทัตะรัตโถทิขีเนนะวิหุหาโกปัจจิเมนะวิรูปขโขคุมเมโลตะลังทีสังจะตาโลเตมหาราชาสุมันตาจุจะตุโลทิสาทันสะมาลานาอัตตสุเวนะขปิวะ วัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาทามายากุเกตวิเกตุวิถุจกเวทุโตสหจันทะโนกะมาเสโถจักกินนุทันตุนิคัตทันสุจักปะนาโถโอปะมันโยจะเทวาสุโตจักมาคะรี จิตตะเสโนจะคันทันโพนะโลราชาชนะโนสโพอาคูปัญจะสิขโขเจว,วาคิมปะโลสุริยะวัจจะสาเยเตยจะเนจะราชาโนคันทันพาสหลาชุพิโมธมานาอะภิกามงพิขุนังสาไมิตังวะานังอะทาคูนาสภานาคาเวสลาตะหะสะ ชะกากะพาสมาสตาอาคูปะยาคาสะหะยาติผิยามะหุนาสตารถาจะอาคูนาคายาสะสติโนเอละวะโนมหานาโคโสปะคาสามิตังวะหนังเยานาคาเลลาเชตหาส,ะสะหาสหติพิพาทิชานปัจฉิวิสุทา เอหะสยาเตวินมัตตปันตาจิตตาปันนาอิติเตสะมะนังอภพิยันตาทานาคาราชาณมาสีสุปันนโตาเขมามะกาสีพุทโธสัญหาติวิยาหิปิวัญญาตานาคาสุปัญญาสุริยมะกังสุพุทธังคิตาวิชิหษ เถนะสุมันทังสุระาสิตาปาคโลวาสะเสสเตอิทิมันโตยสะสติโนกาลกัญชามหาสภามาสุลาพานะวะเคสาปะติจติสุจติจะปะหาโลโท มนุจีสหสัตตังจะพิริตตานังสัพเพเวโลจะมหามะกาตันติกิตะวาพระลิงเสยนังลาหุพัธทธมุปะ,ะมุงสะมะโยธานิพัธันเตภิกุนังสัมมิตังวะนังอาโปจะเทวาปฐิวีจะเตโชว,วายโยตะทากมุงวารุนาวารุณาเทวา โมโจะสะมาสาสาหาเมตตากะลวนากายิกาอาคูเทวายะสสิโสเททะเลเททะเล,ท,ะเล,ท,ะเลทากายาสัเพนาณต,ตวันตินองอิติมันโตชุติมันโตว,นนะวันะวันโตยาส,าสัสิโนโททะมานาอะพิกามุงพิกุลังสาไมตังาะหนัง,ง,วนงเวทูจะเทวาสาหะีจะสัมมาจะเท ทุเวยะมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุริขตาสุริยะสุนิสาเทวาสุริยะมาคปาปูปุรักขตาปะหันตะะาาิน,ะะนปิปุรักขตวาอาคูปะธรรมะหะกาวสุนังวาสโนเตโถสักโกปคาปุริสทะโถ ทเลเตทเลทากายาสัพเพนาะนะนัตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสัสสิโนโททามานาอาพิคาโมงพิกุณังสามิตังวะนังอานะถาคูสหคูเทวาจะรามัคคีขาลิวะอะลิทา,ากาจะโลชาจะอุมาปุกผานิพาสิโนละหุนาสหธรรมสะสัจุตาจะอะเนชกา สุเรยะลุจิลาอาคูอา,าคูวะตะวะสิโนทะาเรเตทะเรทากายาสเปนนาณตวันทีโนอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนาวันโตยะตติโนโททะมานาอาภิกามงพิขุนางสาวมิตังวะนางสามะนามหาสามะน,มา,นามานุสามนุสุตมา,าคิฏิปะโทศิกาอาคูอาคู มโนปะทูสิกาอาถาคูหะสะโยเทวาเวยจะโลหิตวาสิโนปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายะสะติโนทะเลเตทะ,ะเลทากายาสัเพนานัตตะวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสะติโนโทะทะมานาอาภิกามุงพิกุนังสามิตังวะนังสุก,กากะลุหา,าลุนาอาคู เวขนาสาสหโอทคันหาปาโมกขลาอาคูเทวาปิจักกนาตถามตาหาระคาชามิตสกาจะยะสสิโนฐานะยังอาคาปะชุมโนโยทิสาอพิ วัสสติทะเลเตทะเลทากายาสเพนานัตตวันตินโนอ,อินต,ติมนโตโชติมนโตวันนวันโตยาสติโนโทดะมานาอพิกามงคพิกุนังสามิตังวะนังเชมิตาดุติตายามากันทะกาจะยาส,ตส,สโ,ททโตสิโสสิโนลามพิตากาลามะเสถาโชติมานาจะอาสวานิมาละติ ติโนอาโคอาถาโคปะละนิมันตาทะเลเตทะเลทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโททะมานาอิกามงพิกุนังสามิตังวะนังเศรษฐเตเตเทวนะนิกายาสัพเพนานัตตวันติโนนามันวะเยนะอาขังสุงเยจันเย ทิสาสหะปุตชาติมะักะลังโอคะติเนมะนาสวังทักกะโมคะตะลังนาคังจะทะวะอะสิตาติตังตุพัมมาปะละมะตัตโตจะปุตาอิติมันโตสหะสะนังกุมมาโลติโสจะโสะปะกะสะมิตังวะนังสะหะสะพัมมะโลกานัง มหาพระมาพิติตธาติอุป,ปปันโนสุติมันโทพัดมากกโยยัสติโสทะเลสตะสาสะลาอาคูปเจกกวาสะวะติโนเตสัมจะมัดธรรมโตอาคาหาลิโคปะริวาริโคเตจะสัพเพอพิกันเตสินเทเทเ,ทเว สะพัมมะเกมาลาเสนาอาทิกามิปัสะกันหะสะปันติยังอาทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันทะมัตถุโวสะมันตาปะริวาเดถวาโวปุญจะทะโกจินังอิติตะทะมหาเสนกันหเสนังปะเปทะย ปานินาปะละมาหัจ,จะสละลังกัตาวานะเพละระวังยาถาปาวตพัพโเมโฮตถายัตโตสุวิชุโกทานะโสพุจธทาวัติสังกุมโทสหยังวเสเตจะสัพังอภิยายะอภิคิตตาวานะจักุมมาตาโตอามันติตถา าวะเกสะสะเนละเตมาละเสนอภพิกันตาเตวิชานาทะพิกกโวเตจะดับปะมากะลงสุตตวาพุทธะตะมะนังวีฆะลาเคหิปักกามุงเนสังคลม,มันปิอิจะยุงสัพเพวิหิตะสังฆามาพิยาติตา ยัสติโนโททันติสหภูเตหิสาวกาเตจะเนสุตตาติ